ญาตนะคะ เป็น moderator ก็วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 6 นะคะ เมษายนเนอะก็เป็นวันหยุดแต่ว่าเราไม่หยุดที่จะส่งเรื่องราวดีๆ และโอกาสดีๆให้กับผู้คนนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นอีกหนึ่งวันของชั่วโมง Power Hour ค่ะ จากชั่วโมงปฏิบัติการวันนี้ได้ข้อมูลจากท่านดรซันนี่โหเยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะใครมีอะไรแบบตื่นเต้น วันนี้ได้อะไรไปเพิ่มเติม ฟังเสร็จแล้วจะกลับไปทำอะไร หรือว่าทำไปแล้วตอนนี้ในชั่วโมง Power Hour ได้อะไรมาบ้าง sharing ได้เลยนะคะ ยกมือขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไมค์นะคะ ท่านใดสะดวกเรียนเชิญค่ะ เชิญนะคะ นับ2ค่ะ นับ1ค่ะ เชิญพี่นันค่ะ กดหัวใจพี่นันด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะพี่นันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้ำค่ะพอดี <coughs> เอาวันนี้นะคะนันเองอะค่ะก็ได้ตั้งใจ ฟังในสิ่งที่ท่านดรให้ เพราะว่ามันไปต่อเนื่องมาจาก เมื่อวานนี้ที่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราอะค่ะจะค้นหาคนที่เชียงใหม่ เพราะว่า ทีมงานนะคะเดินมาบอกกับนันว่าเขามีทีมงานใหม่ แล้วก็ทีมงานใหม่ไปรู้จักคนที่นู่น ก็เลยมาถามนันว่าเนี่ยเขาจะต้องไปประชุมที่เชียงใหม่ พอนันรู้เสร็จปุ๊บเนี่ย นันเองไม่ได้มีคนที่เชียงใหม่ แต่นันมีความรู้สึกว่าไหนๆเราก็ไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าเราจะหาคนด้วยวิธีนี้ แล้วก็วันนี้ค่ะ ก็เลยตั้งใจที่จะเรียนรู้ แล้วก็ทำทุกขั้นตอนที่ดร.ให้ แล้วก็ชอบคำพูดค่ะพี่แอม ชอบคำพูดอยู่ตรงนึงที่ท่านดร.พูดบอกว่าเราก็เหมือนกับ เครื่องบินนะคะพี่แอม ที่เวลาที่เราขับอยู่ที่รันเวย์อะค่ะ แล้วเราก็ไม่เร่งเครื่องขึ้นมันสักทีนึง แล้วมันก็จะขับวนไปวนมา แล้วเราก็อาจจะไปชน กำแพงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่าถ้าเราอะค่ะ เป็นคนหนึ่งที่คิดจะทำจะแต่ไม่ลงมือที่จะค้นหาคนข้างในวันเนี้ย แล้ว มันก็จะ ไม่ขึ้น มันก็จะไม่มีแรงส่งเราสักทีนึงอะค่ะ ก็พอฟังแล้วก็เป็นแรงในการขับเคลื่อนที่จะให้ไม่ได้ทำเฉพาะแค่ในชั่วโมงเนี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตัวเองอะค่ะ ก็คือตอนที่ฟังเนี่ยก็เลยได้ไอเดียว่าเดี๋ยวตัวเองอะค่ะจะจัดเวลาในการทำ แล้วก็คือการ หาคนเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่เราชอบไปหาคนในที่อื่นๆ แล้วก็ลืมหาคนที่ตรงเนี้ยค่ะ ซึ่งนันมีความรู้สึกว่ามันดีมากๆ นันก็เลยคิดว่าถ้านันจะเริ่มต้นทำจากตรงจุดนี้ นันก็เลยคิดว่าตัวเองต้องเริ่มต้นจากตรงไหน วันนี้ก็เลยเริ่มต้นจาก1ต้องหารายชื่อจากกลุ่มต่างๆ 2ต้องเตรียมสคริปต์ที่1แล้วก็ในสคริปต์ที่1วันนี้ท่านดร.ได้ให้ความรู้มากๆ โดยการแบ่งบล็อกออกเป็น4บล็อกเป็น4ขั้นตอน ซึ่งถือว่าเป็นระดับของการทำแบบมืออาชีพที่มีคุณภาพมากๆค่ะ แล้วอันดับที่3นั่นก็จะเตรียม คลิปวิดีโอไว้เลยค่ะเพื่อที่จะได้ทำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แอม
ขอบคุณพี่นันค่ะกดหัวใจพี่นันด้วยนะคะยอดเยี่ยมเลยค่ะกับการแบ่งปัน จับประเด็นสรุปได้ว่าตัวเองต้องไปทำอะไรบ้างนะคะเพิ่มเติมอย่างไรเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะท่านใดสะดวกนะคะยกมือไว้รอก็ได้นะคะหรือว่าจะเปิดไมค์มาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะ นับ2ค่ะ นับ1ค่ะ นับ0ค่ะ วันนี้ไม่มีใครตื่นเต้นเลยนะคะ แอบตกใจนะคะเพราะมีถึง3ท่าน เชิญพี่อาลีค่ะ
ค่ะพี่ ค่ะของพี่ดีวันนี้ ตั้งหน้าตั้งใจฟังท่านด็อกเตอร์อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองบางครั้งก็สับสนเหมือนกันตอนเนี้ย ทั้งหลานทั้งนู้นทั้งนี้ก็ต้องใช้สมาธินิดนึง ก็วันนี้ก็ได้ความรู้มากเลยอ่ะจากท่านด็อกเตอร์ ตัวเองก็ตั้งใจจะหาข้อมูลของคนเชียงใหม่เหมือนกัน คือจะเร่งทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้คิดว่าตัวเองน่าจะ มีสมาธิในการทำตรงนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ได้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแอม
ขอบคุณพี่อาลีค่ะกดหัวใจพี่อาลีด้วยนะคะยอดเยี่ยมเลยค่ะท่านต่อไปเรียนเชิญพี่จิเลยค่ะพี่จิเปิดไมค์เมื่อสักครู่นะคะท่านต่อไปจากพี่จิขอเป็นพี่ศรีมรนะคะเรียนเชิญพี่จิค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะได้ดูแต่ว่า ท่านดรทำให้ดูเข้าใจค่ะ วาง ชี้สอนไปตรงไหนก็คือว่าตั้งใจฟังค่ะวันนี้ แต่ส่วนมากแล้วก็มีแต่ ใส่ที่ไลน์ค่ะ เป็นไทม์ไลน์อ่ะ เยอะค่ะ วันนี้เข้าใจแล้วก็ โอ้ แบบว่าต้องมีสักวันสักวันละค่ะ ต้องสำเร็จ ให้ได้แล้วก็ทำ ทุกวันนี้ก็ไปเจอซะส่วนมาก แต่ได้ห้องนี้ค่ะ ที่เราได้ ประสบการณ์ทุกท่าน แล้วก็ท่านด็อกเตอร์เนี่ยสอนไปยิงตรงนั้น add ตรงนี้วางตรงนี้โอ้โหเข้าใจมากเลยค่ะ ได้ความรู้จากห้อง Power Hour ของเรานะคะ แล้วก็อยากแบ่งปัน ขับรถไปด้วย แล้วก็ได้ฟังอย่างเข้าใจค่ะ ตื่นเต้นค่ะว่าเรายังมีโอกาสได้มา เรียนเราจะพลาดไม่ได้ แล้วจะขอให้คนใหม่เข้ามาเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าขนาดเรา เงึกเงึกงักงักไม่เป็นไม่ค่อยเก่งอะค่ะ ต้องให้เขามาเรียนจะเข้าใจคนต่างคนต่างเข้าใจค่ะ ถึงจะไปด้วยกันได้ค่ะ เราจะไม่เรียนคนเดียวค่ะ ไม่สนุก แต่วันนี้ขอบอกเลยว่า ได้เข้ามาห้องเนี้ย ทำแบบมีความสุขค่ะ ได้เข้ามาเนี่ย ความสุขที่แบบ ไม่มีอะไรที่แบบเข้ามาแล้วมันเข้าใจแล้วก็ทำแบบได้ยิ้มได้หัวเราะค่ะ เพื่อนๆ ไม่เหงาค่ะ จะบอกเลยว่า จะหยุดไม่หยุดทำค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกประสบการณ์แล้วขอบคุณท่านดรขอบคุณท่านแอมขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความรู้และประสบการณ์ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่หยุดค่ะ
ขอบคุณพี่จิค่ะกดหัวใจพี่จิด้วยนะคะไม่หยุดนะคะยังไม่อยู่แล้วนะคะคนนี้ค่ะเรียนเชิญพี่สีมอนค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแอมค่ะ วันนี้เป็นอะไรที่ถ้าไม่เข้าวันนี้นี่เสียใจแย่เลยค่ะ <laughs> ขอบพระคุณท่านดร.ซันนี่นะคะ ที่มาให้ความรู้ เราเล่น Facebook แต่เรายังไม่รู้เลยว่าจุดตรงนั้นมันสำคัญยังไงนะคะ มีการเก็บรูปไว้ได้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ เห็นว่าการทำชั่วโมง Power Hour นะคะ มันทำให้ มีความหวังนะคะ คือจากที่เคยทำธุรกิจเดิมธุรกิจ สมัย ก่อนใช่ไหมคะ เรารู้เอาแต่คนรู้จักแล้วขยายความไปถึง คนต่อๆไปจากคนที่เรารู้จัก แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะหาคนใน ทั่วโลกอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ทำให้มีความรู้สึกตื่นเต้นในการที่จะได้เอา ความรู้ความเข้าใจความมั่นใจในการ activate ยีนนี้ไปบอกให้กับคนทั่วโลกได้ แล้วยิ่งเราเห็นตัวอย่างของคนที่เขาทำนะ 1,000 วัน คือทำ3 ปีแล้วขึ้นเป็นระดับ Master Pro 10 มีรายได้หลักล้านขึ้นไปเนี่ย มันยิ่งเป็นอะไรที่ทำให้ มีความหวังแล้วก็ มีกำลังใจในการทำงาน ในธุรกิจ Life Vantage นะคะ อย่างตอนนี้ วันนี้ส่งไปประมาณ 12 คนนะคะ ส่งไป 12 คนนะคะ ส่งไปในกลุ่มของโรคไทรอยด์ ที่ผ่านมาส่งไป 10 คนในกลุ่มของโรคไทรอยด์ตอบกลับมา 1 คนค่ะ คือตอบกลับมา 1 คนว่าสนใจนะ คนมีปัญหาเรื่องตรงนี้เยอะมาก แล้วเราก็ได้ให้ข้อมูลความรู้ไปอยู่ในระหว่างที่กำลังติดต่อกันอยู่นะคะ ค่ะ ก็ได้ผลค่ะ เป็นอะไรที่ทำงานง่าย แล้วก็ไม่อึดอัดที่จะไปไล่บอกคนเหมือนที่เคยผ่านมานะคะ คือ เราบอกแล้ว เรา ไม่อึดอัด เราบอกแล้วเรารู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าทำงานมีความสุขมากขึ้น และมีความหวังมากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณแอม
ขอบคุณพี่สีมอนนะคะกดหัวใจพี่สีมอนด้วยค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปที่อยากแบ่งปันเลยนะคะวันนี้มีน้องใหม่หลายท่านค่ะรุ่นพี่ๆที่มาก่อนวันนี้ได้อะไรเพิ่มเติมแล้วก็ทำอะไรไปแล้วบ้างเรียนเชิญนะคะ เปิดไมค์ได้เลยค่ะ
ค่ะพี่พลศรีนะคะ คุณแอม สวัสดีค่ะ
พี่พรศรีค่ะ
ค่ะดรซันนี่แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พี่พลศรีทักไปที่หารายได้เสริมค่ะ หารายชื่อได้9คนค่ะ แล้วก็กำลังค้นหาและทำไปด้วยค่ะ ตอนนี้ทักไป1คนละพอดีเมื่อวานนะมีคนตอบมา2คนค่ะ คนหนึ่งเขาก็บอกเขาทำเกี่ยวกับสุขภาพดูแลสุขภาพนะคะก็เขาก็ส่งของเขาให้เราดูนะคะแล้วก็บอกโอ้ดีดียินดีด้วยนะคะก็ตอบไปแล้วก็ส่งว่าของเราทำตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ส่งไปของคลิปน้องตะวันนะคะเมื่อกี้เราทักไปว่าเป็นยังไงบ้างคะดูเขาบอกอ๋อเดี๋ยวยังไม่ได้ดูนะคะเดี๋ยวจะดูนะคะก็เลยบอกขอบคุณค่ะและอีกคนหนึ่งเป็นทำงานราชการค่ะเป็นอบตอะไรพวกนี้ค่ะที่อยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะเขาตอบมาเขาบอกว่าอ๋อเขานี่ มีเพื่อนร่วมกัน3 คนเขาบอกว่าเขาทักมีคนทักเขาเยอะแต่เขาก็ต้องดูคนบางทีก็บางคนก็จะเป็นผู้ชายพูดจาไม่ดีนะเขาก็ไม่ค่อยคุยเขาเป็นการเขาไม่ค่อยมีเวลาว่างคุยเท่าไหร่ ก็เลยคุยกับเขาได้นิดหน่อยค่ะเมื่อวานนี้คุยไป2 คนค่ะตอนนี้คนสี่กำลังทักไป1 คนค่ะคุณแอมเดี๋ยวก็จะทำต่อค่ะเพราะว่าหารายชื่อได้9 คนนะคะก็ ค่อยค้นหาไปค่ะไม่ทันนะแอมก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ในชั่วโมงบางทีก็เลยชั่วโมงก็ทำติดลมก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะพยายามหารายชื่อแล้วก็พยายามจะทักไปให้มากที่สุดนะคะเพื่อจะ ได้เหมือน ดร.ซันนี่พูดนะมันก็ต้องมี สักคนหนึ่งนะที่เขาคิดความคิดเหมือนเรานะคะ พี่ก็จะพยายามทำไม่หยุดนะคะก็ทำตลอดบางทีก็ทำนอกเวลาขอบคุณค่ะคุณแอม
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะกดหัวใจให้พี่พรศรีด้วยนะคะสุดยอดของประสบการณ์ทำทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะส่งมอบเรื่องราวดีๆค่ะท่านใดสะดวกแบ่งปันกด ไมค์พูดมาได้เลยนะคะท่านใดสะดวกวันนี้เราอยากแบ่งปันเหลือเกินเดี๋ยวเราขอยกมือไว้ก่อนก็ยกมือไว้ได้นะคะเรียนเชิญค่ะเปิดไมค์ได้เลยค่ะ นับ3ค่ะ นับ2ค่ะ นับ1นะคะเรียนเชิญพี่มุ้ยค่ะ พี่มุ้ยแบ่งปันเพื่อนๆเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอมสวัสดีเพื่อนๆผู้นำทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นนักเรียนที่ดีนะคะ เข้าไปในกลุ่มหางานเชียงใหม่ค่ะ เพื่อที่จะหาคนที่ไปร่วมประชุมนะคะ ก็คัดรายชื่อออกไปได้ประมาณ9นะคะ แต่มีอีกหนึ่งรายชื่อคิดว่ายังไม่น่าสนใจก็ตั้งไว้ก่อนตะกี้ก็ใช้สคริปต์ที่1ส่งไปได้อยู่4ท่านค่ะ ก็มีความสุขนะคะกับการทำทุกๆครั้งที่เราเข้ามาเรียนรู้นะคะ เรามีการพัฒนาได้ระเบียบวินัยความสม่ำเสมอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกๆอย่างเราก็ยอมรับอะค่ะ แม้เขาจะไม่สนใจไม่เป็นไรนะคะ คนบนโซเชียลมีอีกเยอะนะคะ ก็ก้าวข้ามแล้วเราก็ทำต่อไปของเราเรื่อยๆนะคะ ส่วน เรื่องของการติดตามนะคะ ก็ยังติดตามอยู่นะคะ กับคนที่เราเคยคุยไว้อย่างเช่นเขามีปัญหาอะไรหรืออะไร เราก็ส่งเคสให้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เราก็ไปหาใน Abestami is coming ก็ได้นะคะ หรือว่าไปที่ของคุณลินดาก็ได้ เอามาที่ ใกล้กับเขาที่สุดปัญหาที่เขาเจอนะคะ แล้วก็ส่วนการส่งติดตามของในไลน์เนี้ยค่ะเราก็ต้องมีสมุดจดเอาไว้ด้วยนะคะว่า เราถึงขั้นตอนไหนเพราะจะส่งท่านอาจารย์ซันนี่ ไปช่วยพูดนะคะแต่ลำดับขั้นตอนของท่านก็มีหลายคลิปใช่ไหมคะเราก็ต้องรู้ว่าเราส่งอะไรไปบ้าง มันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนแล้ว การส่งมันจะต่อเนื่องน่าสนใจแม้วันนี้เขาจะยังไม่สนใจไม่เป็นไรค่ะเราเป็นผู้ให้เราได้ให้ความรู้เขา อันนั้นก็คือความสุขของเราแล้วนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตแบ่งปันเท่านี้ค่ะคุณแอมกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพี่มุ้ยค่ะกดหัวใจพี่มุ้ยด้วยนะคะยอดเยี่ยมเลยค่ะสุดยอดประสบการณ์ค่ะพี่บัวหอมเปิดไมค์เปิดหน้ามารอแล้วเชิญค่ะพี่บัวหอมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแอมสวัสดีดรสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อวานนี้ลูกค้ามาเย็บผ้าใช่ไหมคะก็บอกให้เขานั่งรอเหมือนเดิมใช้แบบเดิมเลยค่ะก็บอกให้นั่งรอแล้วจะได้ทำให้ก็คุยกันไปคุยกันมาให้ก็ขอบคุณดรซันนี่นะคะที่ทำคลิปขึ้นมาเพื่อเราทำงานง่ายมากขึ้นค่ะก็ให้เขาดูคลิปไปด้วยคุยไปด้วยตกลงเขาสั่งหนึ่งกระปุกเนื้อพลูเขาบอกลองเอาไปกินดูก่อนนะเดี๋ยวถ้าดีเดี๋ยวเขาจะมาเปิดเซตหนึ่งเขาว่าอย่างนี้นะเขาบอกก็คุยกันได้นี่ค่ะก็เลยบอกว่าเขาพอเราทำงานเสร็จ ตอนแรกจะให้เขากระปุกอ้าวกระปุกของเรามันเปิดไปแล้วก็เลยสั่งเมื่อวานนี้ให้แกเอามาให้หนึ่งกระปุกวันนี้ได้มาแล้วได้จะไปให้เขาวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะในห้องนี้เป็นที่อะไรที่ว่าเราทำงานง่ายขึ้นนะคะตอนที่เราหาบุคคลนะคะเดี๋ยวระหว่างวันเนี่ยก็มีเวลาเยอะค่ะแล้วก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะในช่วงนี้เราจะหาไม่ทันเพราะเราทำโน่นทำนี่ได้แต่ระหว่างวันเนี่ยเรามีเวลาเยอะค่ะก็ต้องหาได้อยู่ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับห้อง Power Hour ขอบคุณดรซันนี่ด้วยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอของดรซันนี่ ใช้งานได้มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่บัวหอมค่ะกดหัวใจพี่บัวหอมเลยนะคะยอดเยี่ยมเลยสุดยอดเลยนะคะเนี่ยได้แบ่งปันเรื่องราวตื่นเต้นทุกวันขอบคุณพี่บัวหอมค่ะ
ค่ะ
เชิญ
ค่ะค่ะ
ต่อไปเลยนะคะเพื่อนท่านใดสะดวกเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
น้องหลีกดหัวใจมาแล้วเชิญน้องหลีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะกดหัวใจให้พี่บัวหอม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะก็สวัสดีท่านด็อกเตอร์แล้วก็พี่แอมแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ได้ทำมีวินัยในการทำในทุกๆเช้าอะค่ะ ก็เริ่มมีคนตอบกลับมาแล้วนะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยค่ะก็ส่งวิดีโอของท่านด็อกเตอร์ไปนะคะ ก็ได้หลายท่านอยู่นะคะมีการพูดคุยมีการสนทนาเมื่อเช้านี้ก็ส่งไปเชียงใหม่3ท่านนะคะแล้วก็เน้น ตอนนี้ก็เลยต้องมาเน้นเชียงใหม่นะคะ <laughs> คือว่ามีทีมงานที่เขามีเพื่อนสนิทอยู่เชียงใหม่ด้วยนะคะเขาก็วางแผนอยู่ว่าเขาจะบินขึ้นไปยังไงอะไรแบบไหนก็กำลังคุยกับทีมงานอยู่นะคะถ้าทีมงานได้ไปก็คงหนูก็คงได้ขึ้นไปแล้วก็เลยมาเน้นเชียงใหม่ตามที่ท่านดร.สอนในเช้าวันนี้นะคะ ก็คิดว่าตัวเองเริ่มมีวินัยมากขึ้นคือ เราบินไม่ได้เราก็วิ่งนะคะเราวิ่งไม่ได้เราก็เดินเราเดินไม่ได้เราก็คลาน ไปเรื่อยๆค่ะไม่หยุดอ่ะยังไงมันก็สำเร็จนะคะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องหลีค่ะกดหัวใจน้องหลีด้วยนะคะยอดเยี่ยมเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะนะคะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะท่านใดสะดวกเปิดไมค์เข้ามาเลยนะคะ อยากแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้ตื่นเต้นโหได้รับข้อมูลไปแล้วมันเต็มเหยียดเลยนะคะ น้องใหม่เปิดไมค์ได้นะคะที่เข้ามาใหม่ค่ะเรียนเชิญค่ะ นี่ ท่านเก่าพี่ธยานีอยากให้ช่วยแบ่งปันนะคะพี่หมีนะคะอยากให้ช่วยแบ่งปันนะคะ สะดวกเปิดไมค์ได้นะคะ น้องหลีกำลังคอนเน็กมาอีกรอบนึงค่ะพี่ธยานีเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ที่ตอนนี้สัญจรอยู่นะคะ ก็ได้เจอคนที่เคยรู้จักแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานๆนะคะ ก็ทักทายไปแล้วก็ขอไลน์ add ไลน์มา แล้วก็ได้ส่งข้อมูลตามแบบตาม step ที่ได้เราเรียนมาเนี่ยนะคะ แล้วมันก็ได้ผลดีแล้วก็ไปเจอคนหนึ่งเป็น ไปทำเส้นเลือดหัวใจมา4เส้นใหม่ๆ แล้วกำลังคุยกันค่ะ แล้วก็พี่ก็หาข้อมูลส่ง ถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดหัวใจช่วยส่งให้ด้วยนะคะ พี่ก็หาตาลาย <laughs> มีเยอะไป แล้วก็หาไม่ค่อยเจอนะคะ แต่ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าได้ออกมานอกข้างนอกบ้างอ่ะ สนุกนะคะ แล้วก็พอกลับมาเย็นเราก็ส่งข้อมูลให้เขาต่อเนื่องนะคะ มันก็ได้ผลดีค่ะ ขอบคุณมากสำหรับห้องนี้ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ จากที่เมื่อก่อนเราไม่ค่อยอยากจะทักทายกับใคร แต่เดี๋ยวนี้ทักหมดเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ธยานีค่ะกดหัวใจพี่ธยานีด้วยนะคะพี่พยาบาลของเรานะคะสุดยอดเลยนะคะมีความสุขทุกครั้งในการออกไปแบ่งปันผู้คนนะคะ ค่ะ โอเคค่ะเรียนเชิญไม่ใช่พี่หมีสะดวกไหมคะเรียนเชิญพี่หมีค่ะ พี่หมีน่าจะไม่สะดวกนะคะวันนี้มีน้องใหม่เข้ามาหลายท่านเนาะนะคะเดี๋ยวแอมขออนุญาตเลยนะคะน้องใหม่นะนำขบวนมานะโดยพี่จี๊ดเลยค่ะพี่จี๊ดเข้ามาเป็นคนแรกออกไปหรือยังเอ่ยพี่จี๊ดค่ะเรียนเชิญค่ะ มี พี่ผู้ด้วยนะคะพี่ผู้เรียนเชิญพี่ผู้ค่ะ วันนี้ได้อะไรบ้างฟังแล้วตื่นเต้นไหมค่ะเรียนเชิญค่ะพี่ชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟังแล้วตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนหาทางเข้าซูมแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่เคยเข้านะคะ พอดีท่านดรบอกเมื่อวานก็เลยหาทางเข้า เสร็จแล้วฟังแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นวิธีการทำที่ง่าย นะคะ ตอนนี้อยู่กับพี่จี๊ดนะคะ รู้สึกว่ามันง่ายอ่ะในสิ่งที่ท่านดรบอกว่ามีอยู่ท่านหนึ่งที่ทำแบบเนี้ย3 ปีเนี่ย และเป็นโปร10คือจริงๆเราใช้โซเชียลอยู่แล้ว แล้วก็ใช้โซเชียลแบบไร้สาระ เล่นนู่นนี่นั่นเปลืองเน็ตจ่ายตังค์ไม่ได้อะไร แต่ตอนนี้ถ้ามันมีแบบนี้เข้ามาเนี่ย ต้องค่อยๆเรียนรู้สำหรับตัวเองนะคะ เรียนรู้แล้วก็ใจจดใจจ่อกับมันแล้วก็ทำถามตอบถามตอบถามตอบคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ กำลังบอกกับพี่จี๊ดว่าเดี๋ยวเราต้องตั้งใจแล้วเราก็จะไปหาคนช่วยสอนแมนนวลนิดนึง นะคะ ก็ขอบพระคุณค่ะคุณแอม
ขอบคุณพี่ผู้ค่ะเสียงตื่นเต้นมากๆค่ะกดหัวใจให้พี่ชมพู่ด้วยนะคะพี่จี๊ดจะแบ่งปันสักนิดนะคะพี่จี๊ดอยู่ข้างๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่านดร ค่ะ
ขอบคุณพี่จี๊ดค่ะ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว
ค่ะ ก็จาก ที่วันนี้ไปแต่เช้าเพราะว่าจากเมื่อวานที่เราได้ meeting กันแล้วค่ะคุณแอมขาแต่วันนี้ถ้า Power Hour รู้เลยว่ามีประโยชน์มากๆ ขอบคุณท่านด็อกเตอร์ที่ท่านด็อกเตอร์หาทุกวิถีทางที่จะทำให้เราทำแบบง่ายๆ และอย่างสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณคุณแอมด้วยนะคะ ที่อยู่เคียงข้างกับท่านด็อกเตอร์มาจนวันนี้สร้างทีมที่ยิ่งใหญ่ค่ะ สัญญาค่ะว่าจะอยู่ใน Power Hour นะคะเราจะเรียนรู้และจะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
กดหัวใจให้พี่จี๊ดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะเราสัญญากันแล้วเกี่ยวก้อยสัญญานะคะว่าเราจะอยู่ใน
ค่ะ
Power Hour ด้วยกันนะคะกดหัวใจให้ด้วยขอบคุณพี่จี๊ดค่ะ
ค่ะค่ะ อาจจะเรียนรู้ช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรนะไอทีไม่เก่งเลยค่ะ low IT
เออค่ะใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ใจถึงค่ะ
นี่รุ่นใหญ่ใจถึงนะคะกดหัวใจให้ด้วยค่ะรุ่นใหญ่ใจถึงนะคะโอ้
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณพี่จี๊ดค่ะ ค่ะยอดเยี่ยมเลยนะคะเนาะวันนี้เรามี
ค่ะ
AI เข้ามาด้วยเมื่อกี้บอก IT ใช่ไหมคะเรามี AI เข้ามาสอดส่องค่ะไม่ทราบ AI สะดวกไหมคะน้องไอค่ะ น้องไอแบ่งปันสักนิดหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ก็ จะแบ่งปันเรื่อง การเข้าประชุมเมื่อวานแล้วกันค่ะ เมื่อวานก็คือเป็นครั้งแรกนะคะที่อยู่ยาวๆ ปกติจะอยู่แค่ คุยในช่วงแรกจบ ไอก็จะ กลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เมื่อวานนี้ได้อยู่ยาวยาวขึ้นได้ฟัง แนวทาง ได้ฟังข้อมูลหลายๆอย่างจากที่พี่ๆสอนแล้วก็ทั้งที่พี่แอมอธิบายให้ฟัง ก็จากที่ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ ก็เข้าใจมากขึ้น แล้วก็รู้วิธีการที่จะทำงาน ได้มากขึ้นว่าเราจะไปทำงานยังไง ให้มันง่าย ก็จะได้เอามาปรับเปลี่ยน ในการทำงานให้มัน ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ
ขอบคุณน้องไอค่ะ
ค่ะ
สัญญาณน้องไอไม่ค่อยดีนะคะแต่ยอดเยี่ยมเลยค่ะแบ่งปันมาสุดยอดกดหัวใจน้องไอด้วยค่ะโอ้เรียกปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะเมื่อวานมีอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในห้องประชุมกับเรานะคะที่เมื่อวานนี้ที่บริษัทนะคะไม่ทราบคุณชัชวานสะดวกไหมคะคุณชัชวานค่ะแบ่งปันเพื่อนๆสักนิดหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะกดหัวใจให้น้องไอด้วยนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เชิญค่ะคุณชัชวาน
สวัสดีท่านดรกับพี่แอนแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับผม เมื่อวานผมก็ได้เข้าไปประชุมที่ออฟฟิศนะครับ แล้วก็ได้เห็นวิธีการในการที่จะสร้าง เกี่ยวกับการที่เราจะได้แต้มแล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวโดมินิกันกันนะครับ ก็ดูแล้วถ้าเราหาได้ตามแผนตามที่พี่แอมสอนเนี่ยก็คือมันไม่น่าจะยากครับ แต่ตอนนี้ก็เหลือแค่การลงมือทำครับ ซึ่งก็ผม คิดว่าจะทำวันนี้อะฮะก็เดี๋ยวจะลองเริ่มดูสิ่งที่ทางพี่แอมกับท่านดรที่สอนมาครับผม แต่ถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะตอบกลับอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับความรู้และสิ่งที่พี่ๆทุกคนแชร์มาให้วันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณชัชวานนะคะกดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับแอมเองวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายค่ะตั้งใจเรียนค่ะตอนแรกก็ไปหารายชื่อค่ะพอหารายชื่อปุ๊บท่านดร.ซันนี่พาไปอีกหน้านึงเราก็ทำแบบนี้แบบนี้แอมก็เลยบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราหยุดหารายชื่อไว้ก่อนดีกว่าเราหามาได้4รายชื่อแล้วเราไปเช็คเขาเรียบร้อยแต่ท่านดร.ซันนี่พาไปที่ Facebook นะคะการเก็บข้อมูลการเก็บรูปภาพโหนี่แอมบอกตรงนะแอมไม่รู้เลยนะคะว่าเก็บแบบนี้ได้ด้วยเห็นไหมขนาดอยู่กับลูกที่แบบรู้เรื่องนะคือเราไม่ถามเขาเราก็จะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่าในโทรศัพท์แอมเนี่ยก็จะมี memory เรื่องการถ่ายรูปไว้เยอะมากแล้ว memory มันเก็บไม่พอพอเก็บไม่พอก็ต้องมานั่งลบใช่ไหมคะตอนนี้แอมรู้แล้วล่ะเดี๋ยวแอมจะไปเก็บไว้ใน Facebook ค่ะแล้วก็ล็อกกุญแจไว้ไม่ให้ใครเห็นว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะเนาะแอมก็เลยบอกว่าโอ้เราหาวิธีได้อีกแล้วแล้วเราก็รู้ว่าเราจะทำยังไงบ้างนะคะเราตื่นเต้นมากเรามีความสุขอะโหคนเต็มไปหมดเลยในเชียงใหม่รอเราเป็นร้อยคนล้านคนเลยเราจะเอาสักเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ตื่นเต้นกับความรู้ใหม่แล้วก็ตั้งใจนะคะที่จะเก็บสคริปต์แล้วก็จะมานั่งทำสคริปต์ใหม่นะบอกกับตัวเองว่าโอเคเราต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องหาคนที่เชียงใหม่ใหม่นะคะแม้ว่าทีมงานในเชียงใหม่จะเติบโตมาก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 นะคะแต่ว่าก็ยังจะต้องหาใหม่เพิ่มเติมนะคะวันนี้ดีใจที่ได้แบ่งปันเรื่องราวกับผู้คนนะคะเราก็รู้วิธีการที่เราจะทำยังไงนะคะแอมก็มีความรู้สึกว่าแอมโชคดีค่ะที่แอมรู้ว่าแอมเนี่ยไม่รู้อะไร แอมจะได้หาข้อมูลแล้วก็รู้ว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะแต่บางคนเนี่ยค่ะอยากจะบอกว่าเขาอะโชคไม่ดีเลยค่ะเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไรแล้วเขาก็ไม่หาคำตอบด้วยเพราะว่าเขาคิดว่าเขารู้ทุกอย่างแล้วนะคะก็เลยไม่รู้ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้รู้ตัวเองว่าเราไม่รู้อะไรเราต้องทำอะไรสำหรับตัวแอมแอมก็บอกว่า เรารู้แล้วว่าเราไม่รู้อะไรเราจะต้องเพิ่มเติมอะไรในตัวเรานะคะก็ขออนุญาตส่งไมค์กลับคืนให้กับท่านดร.ซันนี่ค่ะ